นะหนูของน้ำบลอก
ก็บ่ลอง
โอ้
เดี๋ยวคนอาบน้ำก็บ่ลองของน้ำ
เออ
เพื่อนพี่เล่นเห็นหามาหาก่อนแล้วล่าสุด
โอ้ยไข่ก็ขึ้นข้างนอกเหมือนแรง เซตนี้630 บาทกินเพื่อสุขภาพวันละซองก็พอจบแต่ถ้าเกิดเอาแบบลีนหุ่นแบบบล็อกเบอร์ไขมันลดพุงหมาน้อย2
วันสุดท้ายนะยัง
ซองไปเลยพี่
สั่งโปรโมชั่นมาแล้ว3 ชุดเลย วันสุดท้ายแล้วตุนได้ตุนนะคะ
ค่ะก่อนที่จะไปโลชั่นต่อพรุ่งนี้นะคะ หัวฮ่าฮ่านะ
ตุนได้ตุนนะ
ไพบอเชื่อเขาทีมงานคุณภาพขนาดไหนลองซื้อจากรอบ
ตุนได้ตุน พวกเจ้าสิบอกว่าเสียดาย รอบที่ผ่านมาอ๋อนาริตาไลท์ ที่เป็นเม็ดแคปซูลอ๋อเป็น
อันนั้น XS
XS ค่ะ
XS อันนั้น1แถม1 590 บาท
ตัวนั้นก็คือผอมคูณ4นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยคือเป็น กาแฟสำหรับคอกาแฟคอเครื่องดื่มที่แบบว่าเขานี่มักในระหว่างวันเขามากินกาแฟมากินโกโก้หรือชาเขียวสินะพี่น้อง
ใช่
ตัวนี้มันจะสามารถทานได้ในระหว่างวัน
ใช่
คื
กินแล้วง่วง
อข่อยนี่ข้อกาแฟเนี่ยข่อยฟินเวลาข่อยได้กินกาแฟแล้วข่อยหอมข่อยฟินเนี่ย คือข่อยเลือกกินกาแฟ
ใช่ แล้วกินหนักแม่
แต่ถ้าใครไม่กินกาแฟก็จะมีโกโก้แต่โกโก้ไม่ได้จัดโปรนะตอนนี้เราจัดโปรกาแฟ
XS หมดโปรยัง
XS 1แถม1ค่ะถ้าจะสั่งรวมกันกับตัวนี้ก็ได้
แม่ ใช่อัน บางคนกินกาแฟน่ะตัวนี้กินได้เลยเพราะว่ากินแล้วไม่มีผลข้างเคียงว่าไม่มีน้ำตาลแม่มันน้ำตาล0%บางซูคาโรสประมาณกินได้เลย บางแบรนด์น้ำตาลเขาต้องใส่บอลเปลือยมันบานบอ
ขอข้าวอีกหน่อย
ฮะ
ตักข้าวให้หน่อย
บางแบรนด์นะ
อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนกินแล้วไม่อ้วนแน่นอนเป็นกาแฟที่เพื่อสุขภาพและ
อาบเลยลูกอาบเลย
เพื่อหุ่นที่ดีนะคะ นี่อย่างลูกเครื่องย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 องไปเบิ่งกันนะพ่อ เว้าเล่นซอยน้ำมันบ่ได้เด้ต้องฟ้าวอาบเลยฟ้าวอาบฟ้าวอาบเลย อ่อยมันก็บ่ฟังเพราะว่ามันเป็นไข่ต้องฟ้าวอาบอย่างเดียว น้องเป็นไข่พี่น้องน้องก็เลยพยศ ให้จนเสียงแหบเบิด2แถม1วันสุดท้าย2แถม1วันสุดท้าย ใครรับพิมพ์รับเลยนะคะ2แถม1วันสุดท้าย ใครรับพิมพ์รับนะคะ หรือสนใจค่ะ ตัวที่ตัวเธอลูกเอ้ย กาแฟนาริตา ล่าสุด พอสมจิตบัวทองกระทักมาอยากได้กาแฟว่าสั่น พี่หญิงดีก็สั่งไปกินเด้อ พี่หญิงลีอ่ะ ที่แรกเพิ่นสิซื้อก็เลยบ่ให้เพิ่นบ่ขายให้เพิ่นส่งไปให้เพิ่นกินฟรี เพิ่นเกรงใจบัดที่นี่เพิ่นก็เลยเห็นแอดไลน์อันไปสั่งเอง หรือสั่งกับตัวแทนนี่ล่ะ จำบ่ได้ เป็นไข้แต่น้องคุยรู้เรื่องทุกอย่างแม่นค่ะ คุณครูยังชมเลยว่าน้องฉลาดน้องคุยเก่ง